ครับสวัสดีครับวันนี้มา เที่ยวหาดกันนะครับวันนี้เดี๋ยวจะพาให้ดูอะไรดีๆ จะพามาดูการปีนต้นตาลนะครับซึ่ง ไม่ค่อยได้เห็นบ่อยๆนะครับเดี๋ยวนี้หาดูยากอยู่ ผมเองก็ไม่เคยเห็นปีนจริงๆสักทีนี่ครับ จะใช้ไม้ไผ่ยาวๆนะครับ ไม้ไผ่แห้งนะครับก็ แต่งกิ่งมาเรียบร้อยแล้ว
มีตาลเฉาะให้เขาด้วยนะ ที่ทานได้อะ
<laughs> ทานได้ใช่ไหมครับ
ใช่เฉาะไว้มีจะเอาไปทานให้เพื่อนทานก็ได้
อืม
ใส่ ถุงละหกสิบ
อย่างเงี้ยเราจะรู้เอาลูกแก่ลูกอ่อนประมาณไหนครับถ้าเรา
เนี่ยเนี่ยลูกอ่อนจะลงมาจะบอกให้ลูกอ่อนที่ใช้ได้นะ
อ๋อถ้าลูกอ่อนใช้ได้ถ้าลูกแก่ล่ะครับ
ลูกแกมันจะไม่มีขาวๆมันมันแก่มันคือว่าเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะให้เขาลงมาก่อนเดี๋ยวจะสามบอกให้ฟัง
ไม่มีจาวไม่มี เนาะโอเคครับ ถ้าอย่างต้นสูงนี้ขึ้นได้ไหมครับเนี่ยที่สูงเนี่ย
ได้ได้ที่ได้ทุกต้นแต่ว่าต้นต้นสูงมันจะเขาเรียกเป็นตัวผู้
อ๋อ ไม่ออกลูกเนี่ยเหรอครับ
ไม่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 ตัวผู้มันจะมีมีมีตาเห็นไหม
อ๋อ อ๋อลงมาแล้วครับลงมาแล้วตอนนี้ นี่คือลูกตาล
แบบนี้แบบนี้เขาเรียกว่า อ่อนที่เฉาะเอาตาเอาเอาดาวได้แบบเนี้ยนะ
เนี่ยครับอ๋อ
ใช่แบบเนี้ย
เขาเรียกเป็นทลาย
ถ้าถ้ามันถ้ามันดำหมดจนไม่มีเขาไม่เห็นขาวๆนี่นะ
ครับ ครับ
มันจะเขาเรียกว่าแก่
อ๋อเราจะสังเกตจากลูกตรงนี้ถ้า
ใช่ดูสังเกตจากตรงนี้
ครับตรงนี้
ตรงนี้ตรงนี้นะ
ครับ
ถ้าว่ามันไม่มีขาวๆทั้งหมดคือว่าใช้ไม่ได้
อ๋อแก่ครับ
อ่า
ลงมาแล้วครับทลายแรก ความสูงก็ เท่าตึกสองสองชั้นสามชั้นได้
ประมาณสามสองชั้นได้
ลงมาแล้วครับลงมาแล้ว <coughs> โอ้ยสวยสวยลูกใหญ่
ใช่นี่ใช้ได้ นี่ก็คือยังใช้ได้อยู่นะ
นี่ครับ ยังใช้ได้อยู่
ยังยังยังไม่เกยังไม่เกใช้ได้
แต่ชอบแต่ผมก็ไม่รู้รู้แต่ว่ามันดำแล้วมันสวยอะลูกนี้เดี๋ยวผมดู
ใช่ใช้ได้
สดสดเลย เราสังเกตว่าถ้าไม่มีไม่มีลูกตัวผู้กับตัวเมียมันไม่มี
ใช่ถ้าเป็นตัวผู้จะเป็นแบบนั้นเรียกเขาเรียกว่าตัวผู้ที่มีปีแล้วนะคือตัวผู้นะ
เหรอครับ
ที่มีปีปีนู้นนะ
ครับ
แต่ตัวนี้เรียกตัวเมียเนี่ยตัวเมียคู่นี้คือตัวเมียนะ
อ๋อให้สังเกตนะครับ
ตัวเนี้ย ใช่ถ้ามีลูกคือเรียกเขาเรียกตัวเมีย
ถ้ามีลูกคือตัวเมียนะครับตัวนี้
ใช่
ลงมาแล้วฮะ นี่ อย่างที่ลุงปีนนี่ปีนมากี่ปีแล้วครับ
เขาปีนมาตั้ง
แต่หนุ่มๆไหม
ใช่หนุ่มๆตอนนี้เขาอายุหกสิบสามแล้ววะตั้งแต่หนุ่มๆอ่ะ
โอ้โห ยังแข็งแรง
ใช่
<laughs>
แต่ว่าทางเพชรบุรีทางบ้านลาดอะนะเขาจะทำเป็นน้ำตาลอีก
ครับ น้ำตาลก็จะใช้ลูกและใช้งวง
ใช่แต่ว่าเอางวงของตัวตัวเมียนี่แหละแต่ว่าไม่ไม่มีลูกนะเอาที่มันเพิ่งออกมา
ครับ อ๋อครับ
เข้าไปดูเพจเข้าไปดูเพจบ้านนาป่าตาลอะ
บ้านนาป่าตาล
อ่าของของ
นะครับ
ของอำเภอบ้านลาดตำบลบ้านทานอะ
อุ้ยสวย ครับ
นั่นแหละคือเพจของของบ้านนาป่าตาล คือต้นตาลนี่มีประโยชน์ทุกอย่าง
อืม
ตั้งต้นยันใบ
ต้นทำอะไรได้มั่งครับ
ต้นก็ทำพวกพวกพวกหมู่บ้านได้
เป็นเฟอร์นิเจอร์ เป็นแผ่นไม้เป็นนี้ได้
ใช่ใช่แล้วใบนี่เขาก็ไปห่อเป็นขนมตาลอะขนมตาลที่ว่าตาลมันสุกแล้วนะเป็นเหลืองๆอ่ะเออนั่นแหละ
เป็นขนมตาล ครับครับ แล้วก็เอาใบ
เอาไปคั้น
เอาลูกมาคั้น
เอาน้ำมันไปแล้วก็ไปทำใช่ใช่เอาไปทำขนมได้
ลูกลูกสุกใช่ไหมครับ ลูกสุก อ๋อ ขนมตาลจะสีเหลืองๆ
ใช่
ก็ใช้ใบตาลนี่ห่อ
อ่าแล้วแล้วแบบนี้เขาจะเฉาะเป็นเต้าเดี๋ยวจะมาให้ดูให้แฟนให้ถุงหนึ่ง
ครับอืม
เฉาะไว้แล้ว
ครับอ๋อ
ที่จะเอาไปทานนะนะ
ครับผม
ทานอ่อนอ่ะ
ลงมาแล้วครับ นานๆถึงจะได้เห็นทีนะครับ
ใช่มันเห็นไหมมัน มันเห็นยาก
ครับ
ต้องไปทางบ้านลาดเขาเยอะ
อ๋อ นี่ครับ มีรถ
เออหยิบถุงอ้อมมาให้พี่เขาดู
นะครับ พอดีเมื่อกี้นะครับ แบตหมดนะครับ ไมค์ขัดข้องนะครับ เอา นี่ก็เป็นลูกตาลที่เก็บมาแล้วนะครับ ก็จะไปปอกขายนะครับ ถุงละประมาณหกสิบบาท ถ้าขายเป็นลูกนะครับ ก็จะเป็นลูกละห้าบาท นะครับ พอดีแบตหมดนะครับ ก็เลย นะครับ เอาที่ ชาร์จ power bank มาต่อนะครับ ตอนนี้สัญญาณไมค์ก็เลยหายนะครับ แล้วก็เสียงคลื่นแรงมากนะครับ เนี่ยครับ ลูกตาลที่เก็บมาได้นะครับ จะเป็นลูกอ่อนนะครับ ก็จะปอกอย่างเงี้ยนะครับ ปอกใส่ถุงนะครับ เก็บไปด้วยปอกไปด้วยนะครับ เผื่อมีลูกค้าสนใจ นะครับ ก็ขายไปด้วย อย่างเงี้ยนะครับ คิดถุงละหกสิบบาทนะครับ สองถุงก็หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ เดี๋ยวผมอุดหนุนก่อน นะครับ สำหรับมีดนี่นะครับ ก็จะใช้ ในการตัด นะครับ เวลาขึ้นไปนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ ส่วนมีดตัวเนี้ยนะครับ ก็จะใช้ในการปอกเห็นไหมครับ นะครับ ดูคมๆหน่อย นะครับ เวลาปอกเนี่ยต้องใช้ฝีมือ นะครับ นิดนึง ถ้าไม่ใช่ฝีมือเดี๋ยวจะโดนนิ้วเอา นะครับสำหรับลูกเนี่ยก็จะเป็นลูกอ่อนนะครับ สังเกตง่ายๆถ้ามันดำปิดหมดเนี่ยจะเป็นลูกแก่นะครับ ก็จะใช้ไม่ได้ก็จะปล่อยเป็นลูกแก่แล้วก็เอาไปเก็บมาทำขนม ตาลแทน ขนมตาลก็จะเป็นขนมสีเหลืองๆนะครับ เราก็ใช้ใบตาลนี่แหละครับในการห่อ ส่วนต้นเนี่ย ก็ใช้ประโยชน์ได้นะครับ ไปทำ ฝาบ้านทำเฟอร์นิเจอร์นะครับทำแผ่นไม้พวกเนี้ยหรือทำเสานะครับ ก็จะเห็นอยู่ตามร้านอาหาร นะครับ นี่นะครับ เรียบร้อยแล้วก็จะมีรถหนึ่งคันนะครับ มีไม้ไผ่ยาวๆนะครับ ก็จะ ลิกิ่งตัดกิ่งนะครับ ก็เป็นข้อๆแล้วก็เหยียบขึ้นไปนะครับ สำหรับต้นตาลเนี่ยมันจะมี ทั้งตัวผู้ตัวเมียนะครับ ตัวตัวเมียจะออกลูกนะครับ ส่วนตัวผู้นี่จะออกงวงอย่างเดียวนะครับ ซึ่ง ทางแถวบ้านลาดนะครับ ที่ให้ข้อมูลไว้นะครับแต่พี่เขาเล่าให้ฟัง ก็จะไปตัดเป็น น้ำตาล นะครับ ก็ใช้ประโยชน์ได้ นะครับ สำหรับการปลูกต้นตาลเนี่ยต้องใช้เวลา สิบห้า ปีนะครับ ถึงจะ ออกลูก นะครับ พอออกลูกเสร็จอ่าถ้าเป็นตัวเมียแล้วก็จะได้เป็นลูก ถ้าเป็นตัวผู้ก็จะเป็น ไปตัดมีงวงทำเป็นน้ำตาลจากต้นตาลนะครับ เนี่ย ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง นะครับสำหรับคุณลุงนะครับ ตัดมาขึ้นปีนมาตั้งแต่หนุ่มๆนู่นแหละครับ จนถึงทุกวันนี้ หกสิบ ปีแล้วยังแข็งแรงอยู่ นะสำหรับคุณพี่คนนี้ก็น่ารักมากนี่ครับ ตัวนี้คือตาลที่แก่แล้วนะครับ จะมีลูกเราก็ไปผ่านะครับผ่าข้างใน เอา จาวที่ขาวๆเนี่ยครับ เนื้อสีขาวๆไปผัด ไปทอดนะครับ เป็นขนมได้นะครับ คือมีประโยชน์ทุกส่วนจริงๆสำหรับต้นตาลนะครับ ก็ดี นะครับพูดคุยแล้วได้ประโยชน์ได้ความรู้อยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ พอดีมาเที่ยวมีโอกาสได้เห็นนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ริมหาด เขากะโหลกนะครับ อยู่อำเภอ อำเภออะไรเอ่ย อยู่จังหวัดประจวบครับอำเภอ ปากน้ำปานเขาเรียกปากน้ำปานมั้งครับ แถวนี้ นะครับ พิกัดก็คือเขากะโหลกนะครับ ที่นี่ก็จะ เงียบเงียบสงบนะครับ ก็จะไม่ไม่มีนักท่องเที่ยวนะครับ จะมีแต่ชาวบ้านวิถีชาวบ้านหาปลาตกปลา มีร้านอาหารซีฟู้ดด้วยนะกลางคืนก็น่าจะมี นะครับ ถ้ามาแถวเนี้ยถ้าชอบแบบน้ำทะเลใสๆสะอาดๆลมเย็นสบายๆนะครับ ตรงเนี้ย มาได้เลย นะครับ น่าเที่ยวอยู่ นะครับ สนุกสนาน น่าเที่ยวนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ เดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้านานๆลงทีนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ